เอาเลยท่านผู้ชมมีอะไรอยากจะเล่าส่งมา
ทีนี้อ่า เริ่มต้นวันนี้เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีก็มีประชุมนะฮะแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือทดทดสอบทดลองกันเรื่อง
ครับ
เอส
ระบบส่ง
เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอส
อีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไปแล้วสามวัน
อืม
อ่าเป็นไงฮะ
โดยคนที่เข้าร่วมประชุมก็มีจากมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลนะครับมีจาก ดี อี ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคือประเสริฐจันทรรวงทองมีจากปภคือภาสกรบุญญาลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีจากกสทชคือนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์นะครับมีจาก Advanced Info Service หรือ เอ ไอ เอส คือสมชัยเลิศสุทธิวงศ์มีจาก True Corporation คือจักริดอุไรรัตน์หัวหน้าคณะผู้บริหารนะครับในที่ประชุมนั้นรัฐมนตรี ดี อี ประเสริฐจันทรรวงทองก็รายงานกับนายกแล้วก็ประชุมหลังจากนายกได้สั่งการให้กระทรวง ดี อี ปภ กสทช และโอเปอเรเตอร์ประชุมร่วมกันเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาที่ผ่านมาหาสาเหตุให้ได้ว่าทำไม เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนประชาชนถึงล่าช้าทั้งๆที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว ยี่สิบแปด มีนาคม คณะทำงานก็ประชุมร่วมกันได้ข้อสรุปมาสามส่วนที่มันล่าช้าก็คือในช่วงสรุปข้อความและขั้นตอนการส่งข้อความฉะนั้นเรื่องนี้ที่ประชุมร่วมกันจึงได้สรุปว่าปภได้ให้ทำระบบปฏิบัติการใหม่เกี่ยวกับการเตือนภัยอันนี้เป็นหน้าที่ปภอยู่แล้วตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนที่สองให้กำหนดระยะเวลาไทม์ไลน์ว่าเกิดเหตุแล้วเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีเพื่อส่งข้อความได้เร็วที่สุดอีกส่วนเป็นเรื่องของโอเปอเรเตอร์ก็คือค่ายโทรศัพท์มือถือเอาเข้ามาคุยมาศึกษากันซิว่าระบบที่มีเป็น manual ก่อนที่ระบบ cell broadcast จะยังยังทำงานไม่ได้เนี่ยจะต้องมีการใช้ระบบสำรองอย่างไรถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา นายกสอบถามว่า อะไรยังไงนะครับมาจากหน่วยงานใดปภบอกว่าหลังได้รับข้อมูลจากกรมอุตุ อุตุเขาเฝ้าระวังแผ่นดินไหว ของสหรัฐของเยอรมัน ถ้าได้ข้อมูลสองแหล่งนี้ยืนยันตรงกันว่าแผ่นดินไหวจริงจะเริ่มทำการวิเคราะห์ข้อมูลวันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด มีนาคมได้รับข้อมูลกรมอุตุนิยมดูเว็บไซต์อเมริกาดูเว็บไซต์เยอรมันยืนยันตรงกัน สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาที นายกแย้งเลยว่าแต่ปภส่งครั้งแรก สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะดิฉันจำได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ อธิบดีปภจึงชี้แจงว่าพอวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จใช้เวลาสิบนาที แต่ในขณะที่เหตุการณ์จริงใช้เวลาแค่สี่นาทีหลังจากฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลได้ข้อมูลตรงกันแล้วเพราะต้องดูแลเรื่องการสั่นสะเทือนและระยะเวลาที่แรงสั่นสะเทือนจะมาถึงเรา หลังจากรับ sms แจ้งเตือนจากกรมอุตุ ทางปภ.ก็กระจายข้อมูลทันที นายกกล่าวว่าต้องปรึกษาภาคเอกชนด้วยนะคะว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวก็ชัดเจนอยู่แล้วความแรงของแผ่นดินไหวเอาไว้ก่อน แต่ถามเอกชนว่าถ้าเกิดภายในห้านาทีสามารถสื่อสารและสรุปได้หรือไม่เข้าใจว่าต้องรอให้ข้อมูลชัดแต่ในเมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วสามารถส่ง sms ได้เลยหรือไม่ เช่นข้อความสั้นแจ้งเตือนให้ออกจากตึก ต้องสอบถามจากเอกชนว่ามีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้รวดเร็ว ตัวแทนจากทรูบอกว่าการส่ง sms ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ใช่เป็นการสื่อสารหลักในการแจ้งเตือนภัยเพราะวิธีการเราส่งต้องรู้เลขหมายก่อน อย่างเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ปภ.ส่งมาที่โอเปอเรเตอร์ว่าขอให้ส่งข้อความแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑล เราก็ต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์ข้อมูลว่ามีหมายเลขใดบ้างที่อยู่ในกทมและปริมณฑลรวมถึงชาวต่างชาติที่เปิดโรมมิ่งซึ่งต้องใช้เวลาในการเช็คหนึ่งชั่วโมงจึงจะทราบจำนวนเบอร์ที่อยู่ในพื้นที่หลังจากนั้นจึงสามารถส่ง sms แจ้งเตือนได้เพราะเราต้องรู้ก่อนว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งคำสั่งแรกบอกให้เราส่งเฉพาะกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีและปทุมธานี แต่ปริมาณในการส่งข้อความแจ้งเตือนก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละค่ายมือถือด้วยดังนั้นการจัดส่ง sms อย่างเดียวจึงไม่เพียงพอจำเป็นจะต้องมีการโทรแจ้งเตือนด้วยแต่หากมีเหตุจำเป็นจริงๆเราก็จะมีการเพิ่มปริมาณในการส่งข้อความในแต่ละครั้งไม่ใช่ช่องแต่ขอย้ำว่า sms ไม่ใช่ช่องทางเดียวในการส่งข้อความแจ้งเตือน นายกเห็นด้วยว่า sms ไม่ใช่ช่องทางเดียวแต่เรื่องของแผ่นดินไหวเราไม่ทราบล่วงหน้าและดิฉันคิดว่าการส่ง sms เป็นการแจ้งเตือนเชิงรุกหากเรานั่งต่อจิ๊กซอว์อยู่ไม่ได้กำลังเล่นมือถือจะรู้ได้อย่างไงดังนั้น sms ก็เป็นหนึ่งในช่องทางการแจ้งเตือนเชิงรุกเมื่อช่วงเช้าดิฉันก็ชี้แจงว่าไม่ใช่แผ่นดินไหวทั้งการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนและชี้แจงในช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อเป็นการยืนยันว่าไอ้ที่ตกใจกันในวันนี้ไม่ใช่แผ่นดินไหวค่ะ นี่ในที่ประชุมก็ถกกันประมาณนี้
ใครพูดนะบอกว่าถ้าหากว่าส่ง sms แล้วสุดท้ายจะโทรศัพท์ไปบอกเนี่ย โทรศัพท์ไปบอกประชาชนด้วยเนี่ย
คือเอกชน เอกชนบอกว่า sms ไม่ใช่ช่องทางเดียว
ใช้โทรบอกด้วยก็ได้
เออใช้โทรบอกได้ก็ได้
sms คุณยังส่งไม่ทันเลย คุณจะโทรไปหาใครทัน
เออ
เออคุณมี call center ไง
โทรทีเดียวได้กี่คนนะ
นะ เออคุณมี
ขนาดที่ sms ทีเดียวได้เลขหมายชัดเจนก็ส่งได้ทีเดียวพร้อมกันพรึบ
มีคนจ่าย เออเลยเลยบอกสอง นายกก็เลยถามมีคนบอกว่าเอ่อผู้สื่อข่าวแจ้งว่านายกบอกว่าใช้โทรศัพท์ Android ไม่ได้รับข้อความ นายกบอกว่า Android ก็ไม่ได้เหรอ แต่ในห้องประชุมนั้น
ไม่ได้ค่ะ
Android ได้หมดนะ
ดิฉันก็ Android ไม่ได้ค่ะท่านนายก
อาจจะด้วยระยะทางความไกลเมื่อสักครู่เป็นการทดสอบระบบคืออะไร
กูอยู่งามวงวานค่ะนายกค่ะ
คืออะไร เออ คืออะไรใช้ใช้คลื่นอะไรเหรอฮะ
เออ
ใช้คลื่นคลื่นสั้นเหรอฮะ
นี่มันกรุงเทพปริมณฑลนะ
อะไรวะเออผมไม่เข้าใจ
งง
อ่ะสรุปก็คือว่า นะครับมีมีข้อสรุปอีกอันหนึ่งก็บอกว่า จะใช้วิธีการแบ่งกันนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงระบบระเบียบปฏิบัติประจำที่เรียกว่า Standard Operation Operating Procedure
ครับ
SOP ส่งข้อความได้เลย จากการที่รับข้อมูลจากอุตุ แล้วก็กรมปภไม่ต้องมาวิเคราะห์เรื่องข้อความอีก เคยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ที่ว่า
อืม
จะมีการวางรูปรูปแบบของข้อความเอาไว้เลยว่า จะมีข้อความที่กระชับเข้าใจง่าย เช่นแผ่นดินไหวเกิดขึ้นจะทำอย่างไร เหมือนที่คุณอ่านเมื่อกี้ สามารถส่งข้อความได้เลย เราไม่ได้อยากรู้ว่าต้องทำอย่างไร เราอยากรู้ว่ามันเกิดที่ไหน
ขณะนี้เกิดอะไรขึ้นวะนั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัว
อ่า สิ่งที่เราอยากรู้คือ มันเกิดกรุงเทพ มันเกิดเชียงใหม่ มันเกิดเมียนมา
อืม
มันเกิดในทะเล
อืม
มันเกิดในอินเดีย แล้วเรารับรู้ไหม
ครับ อ่า
ทำนองนี้ อ่า
ช่วย confirm หน่อยว่าแผ่นดินไหว
ที่ไหน
ที่ไหน
กี่ริกเตอร์
ศูนย์กลางอยู่ที่ไหน
อ่ามันต้องควรรู้สิ เพราะทุกคนจะรู้ว่าถ้า
อ่า
สี่จุดสี่ ริกเตอร์กับ เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์มันไม่เท่ากัน
อ่า
สี่ไปห้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สิบ เท่า
ครับ
ห้าไปหกเพิ่มอีก สิบ เท่า นะครับ หกไปเจ็ดเพิ่มอีก สิบ แปลว่าตัวคูณมันทวี มันมันไปเหมือนยกกำลัง
อืม ครับ
ใช่ไหมนะสี่ไปเจ็ดไม่ได้แปลว่ามันเพิ่มขึ้นแค่สามเท่าไม่ใช่ มันกลายเป็น
ไม่ใช่
พันเท่าหมื่นพันสี่ไปห้าหนึ่งสองสาม
อืม
พันเท่า
พันเท่า
อ่าสี่ไปเจ็ดเนี่ยพันเท่านะโอเคนะ
อืม ครับ
สี่ไปห้าคือสิบเท่าห้าไปหกคืออีกสิบก็เป็นสี่หกก็เป็นร้อย
ครับ ร้อย
สี่ไปเจ็ดก็เป็นพัน
พัน
สี่ไปแปด แสดงว่ามันเป็นหมื่นเท่า
หมื่นเท่า
นะครับ เราอยากรู้ในภายในเวลาอันรวดเร็วที่สุดนะครับ นายกอธิบายว่าต่อไปนี้ Cell Broadcast ระบบเต็มให้ใช้ Virtual Cell Broadcast ซี บี อี ส่งข้อความเสมือนจริง ระบบ Android นั้นปภสามารถส่งข้อความผ่านโอเปอเรเตอร์ได้เลย อีก ห้าสิบ ล้านหมายเลข iOS ให้ส่ง sms ไปก่อน โดยปภส่งข้อความผ่านโอเปอเรเตอร์ได้เลย กระจายสู่เบอร์ประชาชน กระทรวงดีอี กสทช จะเร่งเจรจากับ iOS เพื่อให้ใช้ระบบ Virtual Cell Broadcasting ทั้งหมดนี้จะสามารถใช้ได้ในทันทีนะครับ โดยระบบที่กำลังวางไว้เนี่ยบอกว่าจะใช้ได้เดือนกรกฎาคมนะฮะตามรายงานข่าวที่ว่านะครับ
ค่ะนี่เดือนมีนาคมค่ะ
อ่าโอเค ครับ
เมษาพฤษภามิถุนารอไปอีกหนึ่งไตรมาส
อืม ถือว่า
เข้าสู่ไตรมาสสามจึงจะเริ่มใช้ได้
ก็เข้าใจแล้วล่ะว่ามันก็ต้องส่งให้เร็วที่สุด ใช่ไหมครับ
ใช่
กระชับไอ้ตรงวิธีการในการตรวจสอบข้อความ แต่เราจริงๆเราอยากรู้ว่าถ้าศูนย์เอ่อ ศูนย์ภัยพิบัติเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ย
อ่า
มันมีศูนย์ภัยแผ่นดินไหว
ภัยพิบัติแห่งชาติ
อะไรใช่ไหมอ่า
ครับศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติ
แล้วก็แล้วแล้วก็แผ่นดินไหวด้วยที่อยู่ในกรมอุตุเนี่ย
ครับ อ่า
นะฮะ
ศูนย์เฝ้าระวังแผ่นดินไหว
ศูนย์เนี้ย ถ้าเอ่อเฝ้าระวังแผ่นดินไหวเนี่ยถ้าคุณมีข้อมูลแล้วเนี่ยคุณส่งข้อมูลออกได้ภายในเวลาเท่าไหร่
อืม
ถูกไหมเพราะมันต้องรู้แล้วด้วย
ส่งไปให้ใคร แล้วต้องส่งกันกี่ทอดกว่าจะถึงมือประชาชน
อ่า ผมขอผมขอยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านนายกครับง่ายๆนะครับ ทดลองดูว่า สมมุติว่าตอนนี้เกิดแผ่นดินไหว
อืม
ภายในห้านาที ถ้าหากว่าประชาชนยังไม่ได้รับปลดอธิบดีอุตุ
อืม
อ่าสิบนาทีประชาชนยังไม่ได้รับปลดปภ
อืม
อ่า สิบห้านาทีไม่ได้รับกสทชเด้งไปเลย
อืม
อ่า แล้วหลังจากนั้นถ้ายี่สิบนาทีไม่ถึงประชาชนไม่ได้รับนายกประกาศลาออกเลย
อืม
เออเอาไหมเอาไหมเออ
<laughs> เอา ถ้าผมอยู่ปอพอผมจะยอจนยี่สิบนาที <laughs> กูจะเอานายกลงจากตำแหน่งให้ได้
ลองไหม <laughs> รอไหมรอไหมล่ะ ลองเลยพรุ่งนี้ครับท่านนายกประชุมครม.สั่งการเลย
เออ เออ
ประชุมครม.ปั๊บกดปุ่มเลยห้านาทีไม่ได้อุตุออกอ่า
ครับ สิบนาทีปอพอ
สิบนาทีปภไปพร้อมมหาดไทยเลย
อ่า
อ่าไปพร้อมมหาดไทยกสทชไปเลยอ่า
สิบห้านาทีกสทช ยี่สิบนาทีเชิญนายกกลับไปเลี้ยงลูก
เชิญเลย อ่า
และอยู่กับผัวชาวใต้
กล้าไหมล่ะที่จะทดลองกันแบบนี้แล้วดูว่าพรุ่งนี้สิบห้านาทียี่สิบนาทีมันไปไปถึงไหมถึงประชาชนไหม
อ่า อืม ครับ
เออ
เอาไหมท่านผู้ชมระบบนี้